พูดถึงงานแต่งเขาบอกว่าไม่รู้ว่าลุ้นคู่นี้เนี่ยจะมีการขอแต่งกันไหมเขาบอกคบกันมานานมากพอเห็นตัวเลขยังคิดว่าอุ้ยเขาคบกันมานานขนาดนี้แล้วจริงๆหรอสิบเอ็ดปี
โอ้ คู่ไหนคะ?
ไผ่พาทิตย์กับน้ำตาล พิจักขณา
ใช
สิบเอ็ดปี
่
สิบเอ็ดปีนานมาก
จริง แล้วแบบว่าไผ่อยู่ในโอวาทดีมากแล้วคู่นี้แบบ
จริง
in love
ให้
ไม่
ตลอด
เขาว่าอยู่ใน
เราน่า
เวลา
โอวาท
รักใช่คือจะเห็นเนี่ยรูปกุ๊กกิ๊ก moment น่ารักน่ารักในโซเชียลอยู่ตลอดตลอดเลยจนหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาจะมี
อืม
moment กันหรือยังนะจะมีข่าวดี
moment ไงลูก
ขอ
moment แบบ
ตามอีไผ่ออกมา
ขอ
แต่งงาน
จากป่าให้ได้ก่อนลูก
แต่งงาน <laughs> เออก็บอก
ถามตาลตามไอ้ไผ่จะมาฉันถามจริงว่าบทจะตามไผ่ตามยังไง
อืม
พี่คนเราเป็นแฟนกันมันต้องเข้าใจกันบทมันจะหายไปมันหายไปแบบเป็นอาทิตย์นะ
อืม ใช่ เขาเข้าไปป่า
เขาทำ
เขาเข้าป่าลูก
เข้าไป ใช่ๆ
เข้าป่าลูก
ชอบไปดูปลา
ไปดู
ปลา
เออ
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย เขา ตอนถ่ายละครด้วยกันพี่ไผ่เอารูปมาโชว์บ่อยมากเลยอะ แล้วบางทีพี่ไผ่ก็ไปอยู่เนี่ย
อืม
อยู่ในป่าไปดูบึง
ชอบอยู่ในป่าในดง
จอยไง
น้ำบ่อน้ำ น้ำตกที่นู่นที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นสายธรรมชาติ
จนบางทีไม่ใช่ที่แบบว่าไผ่ไม่ใช่ไม่มีงานนะ มันไม่ค่อย เวลาแบบเอาเฮ้ยมีงานอะไรเงี้ยโทรหาติดต่ออีไผ่ไหมมันเป็น
อยู่ในป่า
มันเป็นมนุษย์สามารถปิดมือถือได้อะ
ชอบ
เอ
ใช่ ๆ หายไปได้
อ เนี่ยเขาก็เลย
มันสามารถหายไปได้อะ
เขาเลยลุ้นกันว่าเอ๊ะแบบยังไงจะมีข่าวดีไหมสิบเอ็ดปีแล้วคุณน้ำตาลบอกว่าจริงๆเคยคุยเรื่องนี้กันนะคือเหมือนเคยตกลงกันไว้ขำๆว่าแบบถ้าพี่จะขออ่ะต้องขอตอนหนูสวย
อืม <chuckles>
ถ้าขอตอนหนูไม่สวยขอใหม่ <laughs> คือยังไงก็ได้ต้องขอตอนสวยคือน้ำตาลบอกว่าก็คิดถึงอนาคตมากขึ้นปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการมานั่งแพลนชีวิตอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกแต่ว่าหลังๆก็มีคิดบ้าง
โธ่ดูสิ อืม
ถามว่าปีหน้ามีลุ้นเรื่องขอแต่งงานไหมน้ำตาลบอกว่าหนูก็ลุ้นอยู่ค่ะว่า
คือจริง ๆ ถามผู้หญิงไม่ได้ ต้องไปถามฝ่ายชาย
ใช่แต่สงสัยจะหาตัวไม่เจอหรือเปล่า
เนาะ อืม เจอ แต่เราว่าน้ำตาลเขาจะเข้าใจไง
เออ
อย่างเวลาไผ่พี่ไผ่จะไปแบบเข้าป่า
อืม
เข้าไปดูปลาไปเลย เขาจะเป็นคนที่อินอะไรแบบ แล้วอินมาก ๆ อะพี่ไผ่อะ
อ
อย่างเช่น อย่างเงี้ยที่เขาชอบปลาอยู่ตามน้ำตก
ืม
ปลาตัวเล็ก
อ่
ๆ อย่างเงี้ย
ใช่
าก็ไปดูปลาที่น้ำตกเนี่ยเหรอคะ
สัตว์ตัวเล็กๆใช่ แล้วก็ไปตามแหล่งน้ำตกต่าง
ใช่
ๆ นานาแล้วก็ไป
คือเหมือนไปนั่งดู
ถ่ายรูปมาอยู่ในมือถือตัวเล็ก ๆ มีก็
อ๋อ
เยอะมากเลยอะ
คือแปลว่าเป็นคน enjoy ธรรมชาติอะแบบว่า
มากเลยคน เนี้ย
ให้แบบว่าธรรมชาติมันซึมซับเข้าไปใน
อืม นั่นแหละก็เป็นคู่ที่น่ารัก
ทุกอณู เออ
นะ
อ่ะรอลุ้นข่าวดีนะคะปี
ใช่ค่ะ
ฮะ
หน้าอืม